คุยกันนั้นแต่สงสัยเป็นแฟนกันแล้วมั้ง
เขาคุยเพื่อทำความรู้จักไม่ใช่เรื่องคุยหรอกเออ เห็นน้องเขาหน้าตามยังใช้อะไรสงสัยไม่ใช่ ลาย ไปเลยไปหาพ่อกับแม่กันไปนู่นนู่นไปไหนแล้วพ่อกับแม่แกไหน
ทำไม
ไปเลยไปเลย
ไม่ไปพ่อกับแม่อยู่นี่
ไหนอะ น่ะไปหาเลยไปหาแม่ไป
ไม่ไป
ไป ไปเลยเอ้ยอย่าเล่นเดี๋ยวโดน
อะไร
หืม ตรงวัดระดับน้ำ ว่ามันต่ำมันสูงหรือว่าพื้นมันเสมอกันไหมอะไรเงี้ย เห็นปะตอนเนี้ยคือปรับให้มันต่ำขึ้นเพราะว่าให้มันถ่ายคือไอ้นี่มันสูงขึ้นมาปะถ่ายให้มันเจาะลงอย่างนี้ปะมันก็จะเห็นพอดีเห็นไหมเห็นปะปะมันจะเจาะพอดีเลยปะ ปึ๊บแต่ถ้าเกิดเราตั้งตรงปุ๊บเนี่ยนะระดับน้ำตรงเนี้ยคืออยู่ระหว่างเห็นปะมีลูกน้ำไว้ใช่ไหมมันอยู่ระหว่างนี้นะ มันก็จะแบบมันก็จะตรงพอตรงปุ๊บเนี่ยมันก็จะมองแบบมันมองไม่ค่อยมันมองไม่ค่อยชัดเข้าใจว่าแบบมันก็แบบ ตรงก็มองไม่แค่เห็นแค่ตรงเนี้ยมันไม่เห็นข้างล่างใช่ไหมเราต้องถ่ายให้เห็นทั้งหมด มา การถ่ายแบบนี้
ทำไมมันต้องมีสีแดงด้วย
เอ้าเครื่องมันอัดอยู่อ่ะ เครื่องมันอัดอยู่มันกระพริบกระพริบกระพริบว่าเออ นี่ใช้งานอยู่นะ เอออะไร
มันสีแดง
ฮะ
ถ้าสีแดง
ถ้าสีแดงก็ดีดิ